สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ของเมื่อวานนะคะ ได้อยู่นะ ได้สี่ แล้วก็ได้วินนะคะ ได้วินนะคะ ได้วินสามตัวเลยนะคะ หนึ่งสามศูนย์นี่ นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ได้ทั้งวิน วินศูนย์สี่ วิน วินด้วยนะนี่นะคะ ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ยังไง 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 นี่ อ่า ศูนย์สี่อยู่นี่ แล้วก็ไม่ถึงค่ะ นะฮะ ประมาณนี้ มารอบนี้กันเลยนะคะ รอบนี้ได้อะไรมาดูกันนะ วิน วันนี้มีวินสี่ตัวแล้วก็ไม่วิน วินหกตัวนะ สี่ห้า สองสาม อืม ศูนย์สาม เด่นนะ เด่น วันนี้เป็นพิเศษคือสี่หกแปดค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ ถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลก็ อะไรอ่ะ อ่า นี่ถ้าจะเบิ้ลนะ นี่ถ้าจะเบิ้ลนะฮะ นี่แหละถ้าจะเบิ้ลนะ อืมนะคะ ประมาณนี้ อืม เน้นอะไร นี่นะคะ คือเน้นนะ นี่คือเน้นนะคะ อ่า อ่ะ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ อันนี้ขอให้โชคดีค่ะ